คนส่วนใหญ่ มักมองเห็นสิ่งที่ไร้สาระว่าเป็นสาระ เป็นกำไรของชีวิต ทั้งๆที่ความจริงแล้วสิ่งจอมปลอมเหล่านั้น ล้วนทำให้ขาดทุนชีวิตทั้งสิ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นการยาก ดังนั้น เมื่อเราได้กายมนุษย์ ซึ่งเปรียบเสมือนต้นทุนมาแล้ว ก็อยู่ที่ว่า ใครจะใช้ชีวิตได้คุ้มค่ามากกว่ากัน จะกำไรหรือขาดทุน ก็ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นท่านผู้รู้ทั้งหลาย จึงสั่งสมแต่บุญกุศลอย่างเดียว บุญกุศลที่เพิ่มขึ้นทุกๆวัน ถือเป็นกำไรชีวิตอย่างแท้จริง และจะกำไรอย่างสูงสุด ถ้าเราเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน มีที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริง ชีวิตก็จะปลอดภัย และได้ชื่อว่าได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิต อีกทั้งมีกำไรชีวิตอย่างมหาศาลอีกด้วยนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในสัพพิยสูตรความว่า บุคคลใดงดเว้นจากบาปทุกชนิด ล่วงความทุกข์ในนรกได้แล้ว ดำรงอยู่ บัณฑิตยกย่องบุคคลนั้นว่าเป็นผู้มีความเพียร ผู้นั้นมีความแกล้วกล้า ผู้คงที่เห็นปานนั้น บัณฑิตกล่าวว่าเป็นนักปราชญ์ ผู้ได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ ไม่ใช่ฉลาดเพียงในการเอาตัวรอดในภพชาตินี้เท่านั้น แต่ต้องฉลาดในการเอาตัวรอดจากทุกภัย ในสังสารวัฏนี้ด้วย โดยจะต้องงดเว้นจากบาปอกุศลทุกอย่าง จะได้ไม่พลัดไปเกิดในอบาย เหมือนเตมิยราชกุมาร ผู้รู้จักเตือนตัวเอง เมื่อเห็นภัยในนรกแล้ว จึงยอมอดทนที่จะต้องทำตัวเป็นประดุจ คนง่อยเปลี้ยคนหูหนวก คนใบ้ เพื่อหลีกเลี่ยงจากการเป็นพระราชา เรามาติดตามเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนี้กันเลยนะจ๊ะ สืบเนื่องจากพระเตมียกุมาร ได้เห็นพระบิดาทรงรับสั่ง ให้ประหารชีวิตมหาโจร โดยวิธีการทารุณกรรม ก็ทรงสะดุ้งพระทัย ทรงนึกถึงความทุกข์ทรมาน ที่ตนเคยเสวยวิบากในนรก จึงดำริว่า หากเราได้เสวยราชสมบัติ สืบต่อจากพระราชบิดา ก็คงไม่พ้นต้องทำบาปกรรม ให้สั่งประหารชีวิตผู้คนมากมายเช่นเดิม แล้วก็จะต้องไปเสวยทุกข์ใหญ่ในนรกอีก พระกุมารยังได้แต่บรรทมกระสับกระส่าย ทรงรำพึงว่า ทำอย่างไรหนอ เราจึงจะพ้นไปจากพระราชมณเฑียรได้ ในขณะนั้น เทพธิดาซึ่งเคยเกิดเป็นพระมารดาของพระกุมาร ซึ่งสถิตอยู่เหนือเศวตฉัตร ก็ได้แนะนำว่า พ่อเตมียะ พ่ออย่ากลัวไปเลย หากพ่อต้องการจะพ้นไปจากพระราชมณเฑียรนี้ พ่อก็จงแสร้งทำตนเป็นคนง่อยเปลี้ย แม้พ่อไม่ได้หูหนวก ก็จงแสร้งทำเป็นคนหูหนวก แม้พ่อไม่ได้เป็นคนใบ้ ก็จงแสร้งทำเป็นคนใบ้ และอย่าประกาศความที่พ่อเป็นคนฉลาด จงปล่อยให้คนเข้าใจว่าเป็นคนเขลา หากพ่อสามารถทำตามอุบายนี้ได้ ความปรารถนาก็จะสำเร็จอย่างแน่นอน พระเตมียกุมาร ได้สดับถ้อยคำที่เทพธิดาแนะนำ ก็ทรงทำตาม และได้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ว่า ต่อจากนี้ไป เราจะแสดงตนเป็นคนง่อยเปรี้ย เป็นคนหูหนวกและก็เป็นคนใบ้ เราจะทำอย่างนี้จนกว่าความปรารถนาของเราจะสำเร็จ นับจากนั้นมาพระราชกุมาร ก็ไม่ได้ส่งเสียง หรือตรัสอะไรอีกเลย ไม่ทรงขยับพระหัตถ์และพระบาท จึงดูผิดแผกจากกุมารทั่วไป แม้จะทรงเมื่อยล้าสักเพียงไร ก็ทรงอดกลั้น ยึดมั่นในคำอธิษฐานนั้น ไม่ทรงงันแสง ไม่แสดงอาการไปหิวนมเหมือนกุมารอื่น และทรงบรรทมอยู่ในพระอริยบทเดียว โดยไม่ไหวติงพระหัตถ์และพระบาทเลย แม้จะเสวยน้ำนม ก็จะเสวยแต่เฉพาะเวลาที่พี่เลี้ยงนางนมถวายเท่านั้น อาการผิดปกติของพระราชกุมาร จะทำความฉงนใจให้แก่ เหล่าแม่นมทั้งหลายผู้ดูแล จึงพลอยเศร้าโศกแทนพระราชกุมารว่า ถ้าหากยังคงมีอาการง่อยเปลี้ยอยู่เช่นนี้ อนาคตของพระองค์จะเป็นเช่นไร โดยเฉพาะพระราชนกชนนีนั้น เมื่อทรงเห็นพระราชโอรส ทรงประทับนิ่ง ไม่ไหวติงเช่นนั้น ก็ทรงเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง เพราะพระราชกุมาร ไม่มีลักษณะของคนง่อยเปลี้ยให้เห็นเลย ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ทุกอย่าง พระเจ้ากาสิกราชทรงดำริว่า พระกุมารของเราคงยังหงอยเหงา เพราะไม่มีเพื่อนเล่นกับมัง จึงได้แสดงอาการนิ่งเฉยเย็นชาเช่นนั้น ควรที่จะได้กุมารทั้งห้าร้อยคน มาเป็นเพื่อนเล่นด้วย จึงมีรับสั่งให้นำกุมารทั้งหมด ที่เกิดในวันเดียวกันนั้นมาอยู่ในวัง เพื่อเป็นเพื่อนเล่นกับพระราชกุมาร แม้พระราชกุมารจะทรงทราบเรื่องราวทุกอย่างดี อยากจะทักทายหัวเราะเล่นด้วย ก็จำต้องอดทนทำเป็นไม่สนพระทัย กุมารทั้งหลายครั้นหิวข้าวก็ร้องไห้เพื่อจะดื่มนม แต่พระราชกุมารกลับบรรทมนิ่ง ได้ทรงนึกถึงภัยในนรก จึงสอนตนเองว่า เราจะไม่ร้องไห้เพื่อได้ดื่มนมเป็นอันขาด แม้ร่างกายของเราจะซูบผอมตายไป ก็ยังประเสริฐกว่า ราชกุมาร ทรงเตือนตนเอง โดยดำริว่า จะยอมตายเช่นนี้แล้ว แม้กุมารอื่นๆจะร้องไห้แล้วได้ดื่มน้ำนม ส่วนพระราชกุมารก็ไม่ทรงกันแสงแต่อย่างใด ยังคงทนนิ่งเงียบอยู่เช่นเดิม พวกนางนมทั้งหลาย เห็นอาการของพระราชกุมารผิดไปจากกุมารทั่วไป จึงทั้งสงสารและกังวลใจ จึงได้นำความนี้ไปกราบทูลพระนางเจ้าจันทาเทวี ให้ทรงทราบ ยิ่งทำให้พระเทวีทรงกังวลพระทัยเพิ่มขึ้น พระนางได้เข้าไปกราบทูลพระราชสวามี ให้ทรงรับสั่งให้หาแพทย์หลวง มาถวายการรักษาโดยทันที แพทย์หลวงผู้เชี่ยวชาญที่สุดในพระนคร ไม่ได้ตรวจดูพระอาการโดยละเอียดแล้ว ก็กราบทูลว่า ขอเดชะ พระราชกุมาร มีพระพลานามัยสมบูรณ์ดีทุกอย่าง ไม่มีโรคทางกายแต่อย่างใด แต่จะมีก็คงเป็นโรคภายใน ที่ไม่ทรงสบายพระทัยอะไรสักอย่าง ขอพระองค์ทรงโปรดให้พราหมณ์ผู้ชำนาญ ในการดูลักษณะมาตรวจดูเถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้ากาสิกราช จึงรับสั่งให้พราหมณ์ซึ่งเป็นโหรหลวง ประจำราชสำนักเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า ท่านพราหมณ์ เหตุใดโอรสของเราจึงไม่ร้องไห้ เพื่อจะเสวยนมเหมือนกับกุมารอื่น ท่านยังช่วยตรวจดูทีเถิด พวกพราหมณ์ ผู้ชำนาญในเรื่องการดูลักษณะ ได้ตรวจดูโดยถ้วนที ไม่เห็นมีสิ่งผิดปกติ จึงกราบทูลตามที่ตัวเองเห็นว่า ขอเดชะพระยามิพ้นเกล้า ขอพระองค์จะได้ทรงกังวลพระทัยไปเลย ธรรมดาของผู้มีบุญญาธิการ ย่อมจะมีความอดทน มากกว่าคนทั่วไป น่าจะทดลองให้นางนมถวายนม โดยปล่อยล่วงเวลาไปสักหน่อย พอเป็นเช่นนี้ เชื่อแน่ว่าพระราชกุมารจะทรงกันแสง เพื่อขอเสวยนมเองพระเจ้าค่ะ พระเจ้ากาสิกราช จึงทรงรับสั่ง ให้พวกนางนมทำตามนั้น แต่ก็ทรงผิดหวัง เพราะแม้จะทดลองให้เสวยนมผิดเวลา บางคราวนางนมได้ถวายนมวันละครั้ง ปล่อยให้พระราชกุมารทนหิวไปเรื่อยๆ แต่พระราชกุมารก็กลับทรงนิ่งเฉย ไม่ได้ร้องไห้สักนิดเดียว พระองค์ไม่ยังทรงเป็นทารกน้อย แต่ทรงมีขันติธรรมเป็นยอด เพราะทรงอดกลั้นต่อทุกขเวทนาเห็นป่านนี้ได้ สมดังที่บัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้ว่า ความอดทนเป็นตบะธรรมอย่างยิ่ง พระนางเจ้าจันทาเทวี ทอดพระเนตรเห็นพระราชกุมาร ไม่ทรงร้องไห้ ไม่ทรงคร่ำครวญ ไม่คูพระหัตถ์และพระบาท ไม่เปล่งพระวาจา ไม่จะต้องอดทนอดกลั้นต่อทุกขเวทนา อันเกิดจากความหิวก็ตาม พระนางเห็นดังนั้นแล้ว ก็ไม่อาจจะทนดูอยู่ได้ จึงตรัสว่า ลูกรัก เจ้าคงหิวมากแล้ว ในเมื่อเจ้าหิว เหตุใดจึงยังนิ่งเฉยอยู่เล่า หากเจ้ายังคงนิ่งเฉย ไม่ร้องไห้ ไม่พูดจา แล้วเจ้าจะให้แม่ทำอย่างไร ถึงกระนั้น พระกุมารก็ไม่ได้แสดงการตอบรับแต่อย่างใด ทำตนเป็นดุจคนหูหนวก ไม่พูดจาเหมือนเดิม พระกุมารได้เลือกดำเนินตามวิธีการนี้ ซึ่งจะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคมากมาย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ให้ลูกทุกคน อดทนในการสร้างบารมี เวลาตั้งใจจะทำความดีอะไรแล้ว ก็ต้องทำให้เต็มที่ เต็มกำลัง แล้วก็ทำให้สำเร็จ ความอดทนจะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองในธรรม กระทั่ง นำเราไปสู่จุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรมได้นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ